ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะด่าเด็กติดเกมเด็กติดเกม
มาถึงจุดนี้แล้วมันก็ควรจะต้องไปให้สุดถูกไหม
เหมือนผมอะผมชอบจริงๆครับมันก็เลยทำเป็นอาชีพได้
เราก้าวข้ามความเป็นแบบเป็นนักเล่นเกมอะมาเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตได้ไง
จะทำอะไรก็ทำไปให้สุดไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียใจ
ก็ถ้าช็อตนี้ถ้าเราแชมป์เราก็รวยเลยครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัฐทุกวันพฤหัสบดี 2 ทุ่มทาง YouTube Thairath Online และก็ Facebook Thairath Sport อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเรื่องราวของกีฬา e-sport ที่ต้องยอมรับกันว่านี่คืออีกหนึ่งชนิดกีฬาที่คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาให้ความสนใจ และก็เป็นอาชีพที่สามารถทำรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำดูได้จากเงินรางวัลในแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างจะสูงเลยล่ะครับนอกจากนี้เนี่ย e-sport ก็ยังถูกบรรจุในมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติทั้งในซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมส์ซึ่งนักกีฬาไทยของเราก็ทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชม ครั้งนี้ครับมีโอกาสเชิญน้องๆ ทีมนักกีฬาจาก Vampire Esports ที่ลงแข่งขันเกมสุดฮิตอย่าง PUBG Mobile แล้วก็เป็นดีกรีเจ้าของแชมป์โปรลีกประเทศไทยทีมล่าสุดมาคุยถึงเรื่องราวของการเป็นนักแข่ง e-sport ทำไมครับจากเด็กติดเกมถึงตัดสินใจเข้าสู่วงการ e-sport จนกลายเป็นนักแข่ง PUBG Mobile ระดับแถวหน้าของบ้านเรา และเรื่องสำคัญครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือทัศนคติและก็แนวคิดของน้องๆว่าต้องทำอย่างไรถึงจะให้พ่อแม่และสังคมรอบข้างเกิดการยอมรับในฐานะนักแข่งเกมอาชีพไปคุยกับน้องๆกันดีกว่าครับ
วันนี้ก็คงจะคุยเรื่องความสำเร็จของอาชีพนักกีฬา e-sport นะครับ
นะครับ
ก็คือเอาความสำเร็จพวกเรามาเล่าให้น้องๆฟังเผื่อหลายคนอยากจะเป็นนักกีฬาประเภทนี้ซึ่งจริงๆหลายปีก่อนก็เกิดกระแสต่อต้านเยอะนะพวกเรานี่อยู่กับวงการ
เยอะ
e-sport มากี่ปีละ เอาทีละคนเลยครับ
ผมน่าอยู่มาสักสี่ครับ
ผมก็สี่เหมือนกัน4 ปี
ผม
ในน้องเล็กสุด
น่าจะสองครับ
สอง
ครับ
4 ปีก่อนมันเป็นไงกระแสกับณวันเนี้ยวันที่เรานั่งคุยกันเนี่ย
ตอนนี้กระแสตอนนี้ค่อนข้างดีกว่าครับเพราะว่าแต่ก่อนเขาไม่ค่อยยอมรับกับเรื่องเล่นเกมถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะด่าเด็กติดเกมเด็กติดเกมเพราะนั้น
เมื่อ 4 ปีที่แล้วใช่พี่ก็ได้ยินบ่อยเอางี้ว่าไม่ต้องเริ่มต้นจากคนวงกว้างอ่ะเอาที่บ้านเราก่อนตอนที่บอกว่าพ่อแม่
ใช่ครับ
ผมนี่จะเป็นนักกีฬาอาชีพคือเล่นเกมเป็นอาชีพเขารู้สึกไง
เขาก็ด่านะครับด่าไปเรื่อย
ด่าด่าแบบเป็นห่วงเฉยๆครับ
ใช่
คิดเขาคิดแบบว่าอาชีพนี้อาจจะแบบว่าหารายได้แบบ
มันไม่มีใครเห็นภาพนะ
ว่ายังไม่สูงใช่มันยังไม่เห็นภาพครับมันต้องทำแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาดู
ครับ
ครับผม
แล้วเราสี่คนเชื่อมั่นได้ไงว่าแบบโอเคละมันอาจจะเห็นต่างประเทศคือเขาทำกันมาก่อนนะต่างประเทศเขาเงินเดือนเขาก็เยอะกันอยู่แล้วแต่อย่างพวกเราเนี่ยคือมาเริ่มเนี่ยคือเด็กไทยก็เล่นเกมเก่งอยู่แล้ว
ใช่ใช่ต่างประเทศ ใช่
ใช่ครับ
แต่เคยคิดไหมว่าทั้งสี่คนหรือว่าเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ดูรายการอยู่ว่าเฮ้ยมันจะสามารถเนี่ย4 ปีละแล้วเราเป็นอาชีพได้อะเราคิดยังไงในช่วงเวลานั้น
อืมก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนะครับว่าตัวเองจะทำได้ <laughs> ออกมาทำได้
แล้วช่วงนั้นคือมันคาบเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนตอนนี้ทั้ง4คนคือยังไงครับเรียนก็คือเราเบรกไปไหม
ตอนที่ผมเริ่มเล่นก็ตอนนั้นก็เรียนมหาลัยแต่พอแบบว่าพอรู้แบบว่าการเรียนอาจจะไม่ใช่แต่เล่นเกมเหมือนผมถนัด
อืม ครับ
แล้วผมก็เลยมาเล่นเกมแบบว่าทางที่ผมชอบอ่ะ
อ่าครับ อืม
ก็เลยแบบว่าออกมาครับแต่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีที่แบบว่าผมไม่ได้เอาการเรียนเข้ามานี่เลยครับ
เฮ้ยแต่จริงๆพี่เจว่าไม่ผิดนะอันนี้พูดตรงท่านเราคุยกันนะวันนี้นะไม่ใช่ว่ามาเจอกันแล้วจึงบอกว่าไม่เลือกเรียนนี่มันผิดหรือไม่ผิดนะวันนี้คือ
เออ
มีอาชีพแล้วไงคือวันที่จะกลับไปเรียนเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งเราพร้อมเราเรียนเมื่อไหร่ก็อาจจะไม่สายแต่วันนี้ถ้าเราโฟกัสแล้วมันมาถึงจุดนี้แล้วมันก็ควรจะต้องไปให้สุดถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
ก็เลยตัดสินใจเลือกเลย
เลือกเลยครับผมก็บอกทางที่บ้านเลยว่าเฮ้ยขอไม่เรียนละ ออกมาแข่งเกมเลย
แล้วเขาเข้าใจไหมว่าตอนนั้นคือมันเริ่มแบบเริ่มมีเงินเดือนเริ่มมีผลงานมาหรือยังครับ
ตอนนั้นเขาแบบว่ายังไม่ค่อยพอใจเพราะตอนที่ผมเริ่มอ่ะตอน4 ปีก่อนเงินเดือนมันยังน้อยครับผมมันยังไม่พอเลี้ยงแบบว่าครอบครัวได้แต่เลี้ยงตัวเองได้
มันชัดเจนแล้วว่าวันนี้เราทำถูกทางในสิ่งที่เราเลือกแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วคนอื่นเป็นไงบ้าง
แต่ผมจะโชคดีหน่อยเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มแรกๆจะมีสังกัดที่เขาค่อนข้างจ่ายหนักผมค่อนข้างได้หลักหมื่นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เนี่ยนะเราก็คุยแล้วไงพออย่างนี้เราก็ไปเราก็ขิงเพื่อนแล้วไงเราก็เลยสบายไปแล้วไงตอนนั้น
<laughs> เฮ้ยขิงไปเลยเฮ้ยขิงไปเลย ใช่ใช่ครับ
อ๋อตอนนั้นมันก็เลยกลายว่าเรารู้สึกว่า
มันก็โอเคในระดับหนึ่งอะ
มันกล้าที่จะเสี่ยงแล้ว
ใช่มันกล้าที่จะเสี่ยงเพราะเขาก็เสนอตัวเงินมาค่อนข้างพอใจก็เลยแบบเราก็เลยลุยมาเลย
จริงๆมันก็น่าจะเหนื่อยนะมันเหมือนกับโอเค
มัน
มันนั่งเล่นเกมก็จริงแต่มันผมน่าจะใช้พลังงานพวกสายตาเยอะนะ
มัน ใช่ใช่ครับมัน
เป็นเรื่องความเครียดมากกว่าครับ
หนึ่ง อืม
มันจะเหนื่อยแค่มันจะเหนื่อยกับ
ความกดดันอะไรพวกนี้
สภาพจิตใจกับ
ตอน ใช่ตอนที่
ใช่สภาพ
อันนี้
แข่งครับ
จิตใจ
ความคิด
เหรอ
ครับ
ทั้งจริงๆแบบเราโตมากับการเล่นเนี่ยนะคือมันก้าวข้ามไปยังไงเราความรู้สึกมันกดดันยังไงที่บอกว่าเครียดอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าเป็นงานออนไลน์อะครับมันก็ยังจะพอสบายตัวอยู่ที่ก็คือแบบแข่งอยู่ที่บ้านหรือแข่งอยู่ที่ แคมป์เก็บตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานออฟไลน์อย่างเงี้ยมันต้องใช้ร่างกายด้วยในการเดินทางไปสถานที่แข่งแล้วก็ไปเจอกับสถานการณ์หน้างานไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างปัญหาต่างๆทั้งเรื่อง
อ่า
มือถือเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อเออเพราะของเรามันแข่งผ่านเป็นแบบเป็น
มันมี
mobile นะเออโทรศัพท์
ใช่ครับเนี่ยครับมันจะเจอกับอะไรพวกเนี้ยที่แบบจะเป็นตัวแบบ คอยนี่เราอะครับคอยกดเรา แล้วก็ทั้งเรื่อง
อ๋อ
ทีมคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะต้องเจอเราไม่รู้ว่าต้องเจออะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยครับอันนี้น่าเป็นความยากของมัน
อืม แล้วอันน้องเล็กสุดเป็นไงครับพอเข้าไปอยู่ในวงการนี้2 ปี
ก็ ตอนแรกผมกะจะเล่นแค่เล่นเอาสนุกแล้วก็มีคนเข้ามาชวนผมก็เลยไปเล่น
อืม
พอ เนี่ยมาเล่นกับพวกพี่เขาอะมันสบายใจผมไม่ค่อยเครียดอะไรหรอกเครียดแค่ตอนแข่ง
อ่า
ใช่
อันนี้ว่า4คนเนี้ยเฉพาะตรงนี้จริงๆมีทีมมี5ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ปกติคนหนึ่งไม่ได้มา
อ่าโอเค มันเป็นประเด็นเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรวะเนี่ยมาแล้วต้องโอ้โหลำพังกูก็ลำบากแล้วกูต้องมาแบกมาอีกอะไรเงี้ยเออมันคุยกันเพื่อความสามัคคีอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนกันยังไง
เออ เหมือน
ส่วนมากมันจะต้องมีพวกผมอะพวกผมเนี่ยจะค่อนข้างสนิทกันจะต้องมีแบบว่าคนกลางอะแบบว่ามาช่วยดูมาช่วยเปิดใจคุยอะไรเงี้ย
เปิดใจ
อ่า
เพราะว่าผมมันสนิทเกินไปว่าไม่อยากแบบว่าพูดแรงๆอะไรใส่กันเงี้ยครับมันเดี๋ยวว่ามันทำให้เสียความมั่นใจอะไรอย่างงี้
ใช่
เพราะเหตุการณ์แบบนี้ผมที่ผมก็มี
อืม
อีกมีแล้วครับ
เหมือนกัน
เอาเหรอเอา
ใช่
น้องเล็กด่า
น้อง
เอา
<laughs> พี่ใหญ่น้อยใจ
ใช่ผมโดนน้องเล็กด่า
เอาจริงปะเนี่ยเราตอนแรกนึกว่าจะต้องไปบอกน้อง
ใช่ ไม่ครับ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวเลย
สรุปยังไงเดี๋ยวก่อนน้องมาถึงน้องแบกพี่หรือไง
ใช่ใช่
ไม่ใช่แบกแค่พี่ครับแบกพี่พี่พี่ แบกหมดแล้ว
อ๋อ แบกแบกให้สุดเอาที่จะ
ใช่
ใช่แบกที่สุด
มากได้
เออ
แล้วเราคุยกันยังไงเรื่องพวกนี้คือโอเคเราอาจจะไม่ใช่ใครแบกใครแต่ว่าเราต้องไปด้วยกันเป็นทีมนะครับคือแต่ละคนอาจจะมีจุดเด่นที่มันแตกต่างอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ผมมองว่าปัญหานี้มันเกิดจากการกดดันของน้องที่ตอนนั้นไปแข่งระดับต่างประเทศครั้งแรกแล้วน้องกดดันแล้วน้องพยาย
พยายามแบบว่า
อยากทำให้มันดีที่สุด
าม อยากทำให้มันดีแล้วพอแผนที่เราซ้อมมามันน้องไม่เล่นตามแผนที่เราซ้อมมามันก็เลยหลุดไปไกลไปหน่อยครับ
ใช่ใช่
เออถามหน่อยไอ้พวกนี้มันต้องมีแผนกลยุทธ์ค่อนข้างเยอะมากนะจริงๆมันน่าจะหลุดเหมือนพวกกีฬาพวกชีวิตจริงแทบไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำไปอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันทำยังไงเวลามันแบบหน้างานมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยเงี้ย
อย่างเงี้ยมันวัดกันที่ทีมนะครับเพราะเกมนี้มันยังไงก็ต้องวัดมันแก้สถานการณ์หน้างานอยู่แล้วเกมเนี้ยมันคาดเดาอะไรไม่ได้
อืม แล้วมันสื่อสารกันยังไงอ่ะ
ก็มันจะมีหน้าที่ของแต่ละคนอยู่ครับ
ใช่ครับก็ตามหน้าจอที่เราเห็นแล้วแบบตรงนี้พอก็ช่วยกันได้คุยกันได้อะไรก็ประมาณนั้นครับ
อืม อาชีพที่มันให้อะไรกับเราบ้างเนี่ยที่เราไปแข่งล่าสุดมาล่าสุดนี่คือรายการอะไร
รายการแข่งซีที่ประเทศมาเลเซียครับ
ซี
เรา
อ๋อระดับ
แชมเปี้ยน
เอ
อาเซียนถูกไหม
ซี ใช่
ประมาณนั้น
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใช่ครับ
แล้วใครไปซีเกมล่าสุดนะ
สาม
มีสามคนครับ
สามคนครับ
อ๋อสามคนอันนี้เราแข่งประเภทอะไรบ้างครับ
ก็มีทีมแล้วก็ประเภทเดี่ยวครับ
เดี่ยว
ใช่ครับ
ใครแข่งเดี่ยวครับ
ก็
สองคน
สองคน
เดี่ยวผมกับน้อง
อ๋อ
ครับ
ผมได้เหรียญทองแดงมา
ใช่พี่เขาได้
อ่าเกมนี่มันไปเร็วมากนะมันไม่เหมือนกีฬาประเภทอื่นที่แบบว่ามันยังใช้พละกำลังในการปะทะกันได้บางทีมันจะแบบมันมีลูกเหลี่ยมลูกเก๋าอะไรเงี้ยแต่อย่างพวกเนี้ยมันเห็นชัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆขึ้นมาใหม่มันก็จะ
ใช่ครับ
แรงมากเร็วมาก
เพราะเมื่อก่อนนะที่แบบว่าที่ยุคแรกๆที่คนเขามา stream กันเนี่ยคนเก่งก็ยังไม่เยอะเดี๋ยวนี้แบบว่าเขาดูหาคลิปดูหาดูสตรีมเมอร์นะเดี๋ยวนี้คนเก่งเลยเยอะมากพัฒนา
อ๋อ ทำไหม
ผมก็ยังดูนะเวลาผม
เร็ว
ฮะอ๋อเหรอ
เลื่อน TikTok หรือเลื่อนเฟซเจอใครสอนอะไรเงี้ยผมก็ดูบางอันก็รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรแต่บางอันที่
ใช่ครับ
รู้มาใหม่อะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้ใหม่อีก
อ๋อ เฮ้ยมันกว้างขนาดนั้นเลยครับ
ใช่
คืออย่างสมัยก่อนถ้าเราเล่นเกมเนี่ยมันคือมันต้องรอเราต้องรอไอ้บทสรุปอะที่มันออกมาเป็นเล่มอะเดี๋ยวนี้คือพวกนั้นคือมันกลายว่าแต่ละคนก็จะมาสอนโอเคอาจจะเป็นวิธีการเล่นเหมือนกันแต่ว่าแต่ละคนอาจจะมีเทคนิคแตก
อืม
เทคนิค
เทคนิคแตกต่างกัน
ต่างกัน
ใช่แล้วเราแค่จำ
ใช่ครับ บางคนอาจจะมีเหลี่ยม
เฮ้ยมันดิ้นได้ขนาดนั้นเลยเหรอเกมเนี่ยนะ
ได้ครับบ้านหลังเดียวบางทีมันจะมีเหลี่ยมที่แบบสามารถปีนได้นู่นนี่นั่นจิกเยอะแยะ
เยอะ
โอ้โหแล้วคนที่แบบไปแกะนั่งทำมานี่คือสุดยอดเหมือนกันนะ
อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ครับใช่
ใช่ใช่
เออจนบางทีเราเป็นคนเล่นเองคือเราไปโฟกัสแต่การเล่นบางทีเราอาจจะไม่ได้ไปนั่งศึกษาเรื่องพวกนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ได้เทคนิคพวกนี้มาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพจริงๆอาชีพนี้น่าจะรวยมากๆเหมือนกันนะ เพราะว่าอายุมันระยะมันยาวมากกว่าป่ะ
น่าจะยาวมากกว่าครับถ้าจะทำ
เออเป็นพวกสตรีมเมอร์พวกเนี้ยเพราะว่ามันทำได้แบบ มันเดี๋ยวนี้เขาเก็บ donate ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เออก็ได้เยอะอยู่
เป็น donate
อ๋ออันนี้ก็คืออาชีพที่สอนหลักๆถ้าเกิดว่าเราจะออกจากการเป็นนักเล่นเกมเป็นนักแข่งเป็นนักอีสปอร์ตมา
เป็นนักแข่งใช่ แล้วก็มีอีกอันหนึงก็ได้เป็นโค้ชเป็น เอาประสบการณ์ที่เรามีมาสอนเด็กรุ่นใหม่มาเป็นโค้ชมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นักวิเคราะห์อะไรพวกนี้
อ่า อ๋อเกมอย่างนี้ก็มีนักวิเคราะห์เหมือนกัน
มีหมด มี
มีครับมีครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วมันต่างจากพวก สตรีมเมอร์ไงสตรีมเมอร์มันก็เหมือนคล้ายๆก็เอาพวกวิธีการเล่นมันมาวิเคราะห์เหมือนกันป่ะ
ส่วนใหญ่สตรีมเมอร์เขาจะเป็น
เพราะเน้น entertain
เน้น entertain
คน
แล้วก็
คนที่
ดู
โชว์ฝีมือ
เข้ามาดูเราเน้นโชว์ฝีมืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเขาจะบอกว่าเขาทำยังไง
ใช่ครับประมาณ
ใช่ครับ
ระหว่างการเล่นไปด้วย
เล่นไปด้วยคุยกับคนดูไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดพวก analysis เงี้ยมันต่างกับพวกกับฟุตบอลยังไงอะ
เหมือนกันเลยครับเพราะว่า
อย่างฟุตบอลเขาก็อาจจะเอาเทปการเล่นน่ะเขาเอามาตัดแล้วเขาก็จะไปดูวิธีการ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ก็
ว่าเอออันนี้เป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
อันนี้เกมก็เหมือนกัน
เหมือน
ใช่
ใช่
กันครับ
ครับก็บันทึกมาเหมือนกันก็แล้วก็มาปักตักแล้วก็มาป้อนข้อมูล
ใช่ใช่
อ่า
ให้อีกทีหนึ่ง
โอ้นี่เราคุยมาแป๊บเดียวนี่สามอาชีพนะ
นักจิตวิทยาก็มีครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมสี่แล้วใช่ไหม
บางทีมก็มีนักจิตวิทยาเป็นหลักเลยครับ
อ่า คือจริงๆถ้าเกิดสมมติบางทีไม่มีอ่ะเราเองเป็นนักกีฬาบางทีเราก็ต้องออกไปหาเหมือนกันนะบางทีเราต้องรู้สึกแบบ
ใช่ครับ
ขาดความมั่นใจเวลาอะไรเงี้ย
เอา ใช่หาคนมาไว้มาปรับ mindset เราจังหวะที่เราไม่โอเคอะไรเงี้ย
เออใช่
ใช่ครับ
อยู่ด้วยกันมาเนี่ย กี่ trophy ละความสำเร็จ
ความสำเร็จความสำเร็จจริงผมก็มองประมาณสัก4-5 ครั้ง
ครับ
แต่จริงๆเราก็ได้แชมป์มาเยอะแล้วแต่ว่ามันเป็นรายการแบบว่า
ได้แชมป์มาเยอะแล้วครับ เล็ก
เล็กๆที่ว่ามันไม่ได้ใหญ่โตอะไรแล้ว
ไม่ official มาก
ไม่ใช่ครับ
ๆใช่ครับ
ไอ้พวกนั้นจะได้เยอะแต่ไม่ได้
อ่า
ไม่เยอะแต่ละ
แต่
อืม
รายการใหญ่ๆก็จะ มีล่าสุดก็ได้มีแชมป์โปรลีกกับ
รองแชมป์
รองแชมป์ที่ซีที่
สี่
เอาอีก
มาเลเซีย
มันมีช่วง peak ไหมนักกีฬาแบบของอีสปอร์ตอะว่าเฮ้ยอันนี้เราอาจจะแข่งแบบไม่ได้หวังผลมากจะไป peak รายการนี้วางแผนไว้อย่างเงี้ย
มีครับมีครับมีรายการหนึ่งที่เราถูกเชิญไปPMWI
นี่ครับ
ที่ซาอุครับ
ซาอุอ่า
เงินรางวัลค่อนข้างสูงก็ถ้าช็อตนี้ถ้าเราแชมป์เราก็รวยเลยครับ <laughs> ใช่ครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือวางเป้าไว้เลย
เออ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็คือเราก็ค่อยๆทำร่างกายไป
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้
พี คเลยอะไรกัน
อ่า
ในรายการนี้ก็คือพีคที่สุดแล้วครับน่าจะถ้าแชมป์ต้องแชมป์ด้วย
ต้องแชมป์ครับ
อันนี้ก็คือคาดหวังเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
คาดหวังคาดหวัง
คาดหวังครับ
มัน
มันจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
อืม
สิงหา
เดือน
เดือน
กลาง
หน้า
เดือนไหนบินเดือนหน้า
เดือนกลางเดือนสิงหา
อ๋อ
มันเรียกว่าเป็นชิงแชมป์โลก
อ๋อบิน
ไกลๆได้เลยปะ
เงินรางวัลรวมมัน68
รวม
ล้าน
โอ้โห แต่แชมป์นี่ได้เท่าไหร่สัก
ไม่
หนึ่ง
ยังเขายังไม่ประกาศแต่ขั้นต่ำ
20 30
อ๋อ
น่าจะสัก20 ล้าน
เนาะก็
เนาะๆก็จะ20 ล้าน
เนาะก็น่าจะ7 หลัก
นะ มันเยอะมากนะ
เยอะครับเยอะ
เยอะครับ
เออ20 ล้านนี่ทีมฟุตบอลนี่ถ้าได้แชมป์มันได้10 ล้านเองนะ โอ้โหนี่ถือว่าเยอะมากกับมูลค่าการลงทุนถือว่าคุ้มค่ามากนะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ต
แค่ ได้ไปผมว่าก็คุ้มแล้วครับ
อ่า
ทั้งประสบการณ์อะไรที่จะได้มาใหม่แล้วก็เงินคือได้กลับมาแน่ๆครับแค่ได้ไป
เกมนี้ครับ PUBG Mobile คือหลายคนก็อาจจะผูกพันกับเกมนี้เพราะว่ามันเล่นคือจริงๆมันเป็นเกมที่ดังมากนะใน mobile
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรเงี้ย จนพวกเราก็แบบโหพัฒนาขึ้นมาแล้วมันสามารถแข่งกันแบบเป็นระดับโลกได้เสน่ห์มันคืออะไร
อ่ามันเป็นเกมที่แบบว่าใช้ชีวิตรอดครับผม แล้วมันแข่งแบบว่าเวลาเล่นอ่ะเราต้องแข่งกับคน100คนเงี้ยเพื่อเราที่จะได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วก็ แต่ละเกมมันไม่เหมือนกันเลยครับผมมัน คือการแก้สถานการณ์หน้าเกม
มันไม่เหมือนเกมอื่นๆที่ว่าเกมอื่นๆ มันแบบแผนมันก็เล่นตามแผนเลยก็ได้แต่ว่าพวกเราพอมันมีแผนมาก็จริงแต่ว่าพอมาถึงหน้างานอ่ะมันต้องเปลี่ยนตามกลยุทธ์หน้างานไปด้วยมันต้องเปลี่ยนตลอดเวลาครับ
ครับ
ใช่
มันเลยทำให้เกมมันรู้สึกว่ามันใหม่มันสดตลอดเวลาถึง
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แม้ว่ามันจะเป็นเกมเดิมแต่ว่ารูปแบบมันจะไม่ซ้ำ
ความ
ใช่ใช่
คือเราไม่รู้เลยว่าเรา
คิดมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
จะเจออะไรข้างหน้า
อืม
เราไม่สามารถรู้ได้เลยครับ
ทิ้งท้ายกันหน่อยทุกๆคนเลยอาจจะบอกอะไรกับน้องๆที่มีความฝันอยากเป็นนักกีฬาคือตอนนี้อย่างที่เราคุยกันนะว่าตลาดมันคือแบบมันเยอะอยู่แล้วทรัพยากรแต่ว่า จะเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
มันไม่ได้ง่ายนะเพราะเท่าที่พี่ดูแล้วเนี่ยคือเราก็ยืนระยะกันมาได้เนี่ย
ไม่ง่ายครับ
3-4 ปีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่เป็นนักกีฬาอาชีพแล้วไอ้คนที่มันอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันมีอยู่แล้วฝีมืออะไรเงี้ยแต่ทำไมเราถึงยืนระยะตรงนี้ได้เราก้าวข้ามความเป็นแบบเป็นนักเล่นเกมอะมาเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตได้ไงอาจจะบอกน้องๆเผื่อเขาจะสนใจแล้วก็บอกถึงพ่อแม่เด็กด้วยที่อาจจะไม่เข้าใจเลย
ใช่ครับ ถ้าอยากเป็นจริงๆอยากเป็นนักกีฬาจริงๆที่แบบว่าไม่ได้เล่นเกมไปวันๆเนี่ยเราต้องมีเป้าหมาย แล้วก็ หลักๆเลย หลักๆเลยคือวินัยครับผม วินัยและความขยันที่แบบว่าฝึกซ้อมตัวเอง ครับผม ใช่ครับผมว่าถ้ามันคนมันชอบจริงๆอะชอบการเล่นเกมจริงๆผมว่ามันไม่เสียความเป็นตัวตนเหมือนผมอะผมชอบจริงๆครับมันก็เลยทำเป็นอาชีพได้
ถ้าสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่อยากเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตก็ หมั่นดูคนอื่นไว้เพราะว่าเอาจริงก็ผมว่าเขาต้องพยายามค้นคว้าหาโอกาสเพราะว่าโอกาสไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเราเองที่ละแบบคนในเซิร์ฟเก่งๆก็เยอะแยะไปแต่เขาก็ยังไม่ได้มาแข่งในระดับแบบว่าเป็นอีสปอร์ตขนาดนี้เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค้นคว้าหาโอกาสของเขาเองอะไรเงี้ยทีมส่วนใหญ่เขาจะเน้นผู้เล่นเก่าๆที่มีประสบการณ์อยู่แล้วผู้เล่นหน้าใหม่พอเอามาแบบมันจะตื่นสนามแล้วผลงานในซีซั่นออกจากมันค่อนข้างออกมาไม่ดี
มันอยู่ที่โอกาสแล้วก็ พรสวรรค์ ส่วนหนึ่งด้วยครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรามีพรสวรรค์หรือเราพยายามมากๆแต่ถ้าอยู่ผิดที่ผิดเวลาผมว่ามันก็ ไปได้ยากเหมือนกัน
เอออันนี้ก็จริง
มัน ไอ้ตรงนี้มันมีส่วนเพราะตัวผมเองก็มากับโอกาสเหมือนกัน มากับโอกาสได้รับโอกาสมาก็คว้าไว้ ก็รีบคว้าไว้แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดครับ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะน้องเล็กครับคนสุดท้าย
ผม คือ คนเด็กรุ่นใหม่ที่อยากมาแข่งใช่ไหมครับผมมองว่าถ้าตั้งใจที่จะเล่นจริงๆอ่ะ ผมไม่ได้ห้ามที่จะไม่เรียนนะไม่เรียนเลยก็ได้แต่ว่า
ครับ
เราต้องมั่นใจในตัวเองจริงๆว่าเราทำได้เราก็ออกจากจุดตรงนั้นมาเราค่อยเรียนใหม่ก็ได้มันผมอ่ะผมเพิ่งจบม.6 มาผมก็ยังไม่ต่อมหาลัย
ครับ
พักไว้ก่อนไว้ค่อยต่อทีหลังครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่า ผมยังอยู่ตรงนี้ได้ยังอยู่ได้อีกนานครับ ก็เลยพักไว้ก่อนค่อยไปต่อทีหลัง
อันนี้ก็น่าจะเป็น point หลักๆทั้ง4คนพูดก็เนื้อหาก็แทบไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่คือประเด็นที่จะสื่อสารก็คือว่าสุดท้ายแล้วคือมันต้องจริงจังทุกอย่างแหละไม่ว่าจะทำ
ใช่มัน
ใช่
อาชีพอะไรก็ตามนะครับแล้วสุดท้ายมันก็คงไม่ได้มีอะไรผิดถูกเหมือนสมัยก่อนแล้วที่เราต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยทำนู่นทำนี่คือถ้าเกิดว่าความฝันและความจริงมันสามารถทำได้แล้วณปัจจุบันเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องๆกำลังทำอยู่และทำให้เห็นว่ามันก็
ต้องโฟกัสใช่ครับ ใช่
ดำรงชีวิตได้ไม่พอแล้วมันก็เป็นอาชีพที่จริงๆวันนี้มันสร้างเงินแล้วแหละแต่ว่าน้องๆอาจจะไม่ได้พูดมากกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะดูว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่ครับ
คุยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันเอางั้นผมว่ามันผมมองว่ามันเป็นเหมือนช่วงกอบโกยมากกว่าเป็นช่วงที่เราสามารถกอบโกยหาเงินได้
ต้อง
หาเงิน
อย่างเงี้ยเราก็เลยเลิก
ช่วงเวลาอาจจะสั้นหน่อย
เรียนเพราะว่าช่วงเวลาเราอาจจะไม่มีแบบนี้เยอะอะไร
ใช่
ครับ
โกยได้ก็โกยไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ชีวิตชีวิตมันมีครั้งเดียวอ่ะจะทำอะไรก็ทำไปให้สุดไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียใจ
เพราะเรียนเดี๋ยวค่อยไปเรียนต่อครับ
สุดเกิน
โอ้โหเฮ้ยสุดยอดว่ะประโยคนี้โอ้
ก่อนอื่นเลยครับผมก็ถ้าแบบว่าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างนี้ ก็ไม่ได้มาไกลขนาดนี้ต้องขอบคุณธนาคารไทยพาณิชย์ครับผมแล้วก็ 3BB ทีบอดแบนด์ครับผมที่แบบว่าคอย support คอยสนับสนุนพวกผมครับผม แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามเพจ Vampire Esports ทั้ง YouTube Instagram แล้วก็ Facebook ครับผม TikTok Vampire Esports ด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารการติดตามหรือว่าผลการแข่งขันอะไรเงี้ยครับผม ตอนนี้ก็จะมี 2 รายการที่จะเริ่มแข่งก็คือโปรลีกไทยนะครับผมซีซั่น6ก็ฝากเชียร์แวมไพร์ด้วยครับผมแล้วก็วันที่ 8 เดือนสิงหาพวกผมก็จะบินไปที่ซาอุก็เป็นรายการใหญ่ในชีวิตของพวกผมเหมือนกันครับผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมฝากเชียร์แวมไพร์อีสปอร์ตด้วยครับ